ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าสะดือสามารถบอกวาสนาและลักษณะนิสัยใจคอของเราได้อย่างไร อยากรู้ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ 1. คนสะดือกว้างจะเป็นคนใจกว้าง ฉลาด และมีความรับผิดชอบ 2. คนที่สะดือลึกจะเป็นคนที่มีวาสนาดี มีมรดก และมีความอดทนสูง 3. คนที่สะดือเล็กเป็นคนรอบคอบ ดิ้นรนชีวิต แต่ไม่ค่อยแข็งแรง 4. คนที่สะดือแคบ เขาบอกว่าเป็นคนที่ชอบมองโลกในแง่ร้าย เป็นคนใจแคบ ชอบพูดถึงแต่เรื่องตัวเอง ไม่ค่อยสนใจเรื่องคนอื่น 5. คนที่สะดือตื้น เป็นคนที่ความจำไม่ค่อยดี ขี้หลงขี้ลืม และเรียนไม่ค่อยเก่ง 6. คนที่สะดือจุนจะไร้บุตร เป็นคนอาภัพและไม่มีวาสนา เพราะฉะนั้นสะดือจุนไม่ดีนะคะ 7. คนที่สะดือหงาย เป็นคนใฝ่สูง ทำอะไรต้องเป็นที่หนึ่ง และเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง 8. คนที่สะดือคว่ำ เป็นคนอาภัพ เข็นใจ ทำอะไรต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง ไร้คนช่วยเหลือ 9. คนที่สะดือสูง เป็นคนความจำไม่ค่อยดี ชอบพูดจาทะลึ่งตึงตังออกแนวลามก 10. คนสะดือต่ำ เป็นคนช่างฝัน ชอบระแวงสงสัย เป็นคนที่ชอบคิด แต่ทำไม่สำเร็จ